โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากบูชาเทพก่อนนะครับ ให้ทุกคนกดสมุดสะสมตัวละครสีเขียว จากนั้นทุกคนกองทั้งหมดเป็นอนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็ตั้งเป็นสีเขียว กองเป็นหกดาวตรงนี้ แล้วลงมาข้างล่าง เราเจอท่านเทพรังเงคุว่ายน้ำบาแดงให้กดเข้าไปครับ คือจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ กดเข้าได้หมดเลย คือตามที่อาจารย์คุโบบอกให้ทุกคนชอบตัวละครนมใหญ่ โอ้โห ที่แปลมา สมเป็นอาจารย์ผมถึงว่าทำไมเวลาเราบูชาเทพทุกคนแล้วเราดวงดีใช่ไหมอาจารย์จะแบบดิวกับเคแลบไว้เออถ้าเกิดใครบูชาตัวละครอย่างเงี้ย ต้องได้หน้าตู้อย่างงี้ป่ะ <laughs> อ่ะโอเค จากนั้นทุกคนก็ขอพรก่อน ท่านเทพ เพอิจิจะเปิดตู้กลางเดือนฉลองหนึ่งร้อยล้านดาวน์โหลด ขอท่านเทพทรงอวยพรให้ออกอิจิโกะกับปูหน้าตู้ด้วย ตั้งไว้ที่สิบ step มาท่านเทพ ขอท่านเทพทรงอวยพรด้วย จากนั้นก็หันท่านเทพไปทางขวาท่านเทพเองเก้าสิบองศา แล้วก็ให้ท่านเทพรำทั้งหมดสี่ครั้ง ขั้นต่ำนะ จะเกินก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยทุกคนก็จะเสร็จพิธีกรรม พรก็จะสำลิดผลได้ตัวละครหน้าตู้ step หนึ่งครับเพอิจิ ไปครับ สองตัว โอ้โห
やれやれ、物騒だな。
โอ้โห step หนึ่งก็คือเกลือเลย step สองไปฮะสองตัวอีกแล้ว ทุกคน โอ้เจ็บปวด
悪いな。俺はガキに加減できるほど大人じゃねえぞ。
step สามไปฮะ ตัวเดียวทุกคน น่ากลัวมาก แต่เราเชื่อท่านเทพนะ
半端
จริง ไม่ได้ ได้กลิ่นคนเกลือยัง เราขอไว้สิบอ่ะทุกคนใช่ไหม ดังนั้นอ่ะ ตามมาตรฐานเราก็คือตามที่เราขอไว้ก่อน step สี่ไปครับ แต่ยังอยากได้อีโกะก่อนนะ หุยสองตัวท่านเทพ
過去に疑問があるのかい？
มาเลยไหม อิจิโกะ อุคิโอร่า ปิดตู้เลยไหม จบเลย
ちゃちゃーん、
โอ้โห
円楽も可愛くしてみました。
ที่ไม่เมตป่ะ โอ้โห สกิชิมะปฏิเสธขั้นต่ำสองตัวนะครับ อาจจะมากกว่าสองตัวก็ได้ ดังนั้นเรามาดูอีกหนึ่งตัวกัน หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ ห้าทับห้าแล้วป่ะ ต้องดูก่อนจำไม่ได้ อีกตัวหนึ่งขั้นต่ำอ่ะ เอามาสักสามตัวก็ได้นะ โกะต้องโกะก่อนเลย
敵の手。
喜んでくれるかな。
โอ้ยฮินาโมริ คือเวลามีตัวนี้มาในตู้ทุกคนผมชอบเปิดออกทุกครั้งเลยอะ ดูดิ สกิชิว่าอุตส่าห์ปฏิเสธสองตัวออกคิเมเมดกับโมโมะ อ่ะ step ห้าการันตีห้าดาววัดดวงออกหน้าตู้ไหมคราวนี้การันตีอยู่แล้วทุกคน ขออิจิโกะก่อนได้ไหมตัวแรกอ่ะ ฮึบ เห็นป่ะ ท่านเทพมาทรงอวยพรทุกคนเราบอกแล้วเสียงมาเลย นะครับดังนั้น ท่านเทพจะทรงอวยพรขออิจิโกะก่อนก็ต้องได้อิจิโกะใช่ไหม ไอ้อะเสียงโกะแบวมาก แบวหรอเสียงเนี่ยเหรอครับ พลังของที่รักเห็นไหมเออพลังของท่านเทพทุกคนเพราะมีผมอยู่ในไลฟ์ไม่ใช่ครับมีท่านเทพครับอ่าใช่ตัวนี้ออกจากตั๋วได้พูดตอนดูตู้ไปแล้วครับย้ำว่าออกจากตั๋วได้ทุกคนเป็นตัวละครออกจากตั๋วฟรีได้ครับตัวอวยมาหนึ่งแล้ว เฮ้ยหรืออาจจะมีอุนมาอีกตัวหนึ่งไหม ปรับแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเดี๋ยวดูกัน มีความสุขแล้วทุกคนโอ้
この姿は
หุย เอาตัวหนึ่ง
アイゼン様にもお見せしていない。
ตัวอะไรวะ โอ้โห โอ้โห ท่านเทพจะทรงอวยพรทุกคน เห็นไหมผมบอกแล้ว นะครับ เรา stream บูชาท่านเทพสดๆทุกครั้ง เราไม่เคยแบบว่าเอออัดคลิปแล้วไปนั้น ไปทำคลิปทีหลังใช่ไหมล่ะ <laughs> report อะไรทุกคนปกติคือเราจะตัดอ่าอาจจะ stream แล้วก็ไปค่อยทำใช่ไหมทุกคนแต่เราจะ stream ก่อนให้ทุกคนเห็น ดังนั้นน่ะทุกคนสามารถบูชาท่านเทพได้ บอกแล้วเนี่ยสมัครสมาชิกช่อง YouTube ก็ได้นะขอบคุณมากหรือ support เพจก็ได้ ดังนั้นอย่าลืมบูชาท่านเทพนะทุกคน เปิดทั้งหมดห้า step ออกสี่ตัว หน้าตู้ครบสองตัวที่ step ห้านะครับออกฮิเมเมด แล้วก็โมโมะวาเลนไทน์อิจิโกะฟูฮาโร่ตัวใหม่อุชิวาร่าตัวใหม่ติดจบตู้ครับ